ส่งงานครับ Vios Gen สองนะครับ ล้อสิบห้าท่อใบหนึ่งเกียร์ออโต้คันนี้จัด remap นะฮะ remap กล่องหลักใช้งาน น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะครับรถคันนี้เคยเคยถูก remap มาแล้วนะฮะ อ่ะโอเค อันนั้นไม่พูดถึงนะฮะ เพราะว่าโตโยต้าดึงไฟล์มาดูไม่ได้นะครับ ไม่เหมือน Honda นะฮะ อ่ะ ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค ไปงาน แก้ remap จากที่อื่นด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูตาเร่งกัน นะไป มีปลายท่อไปดึงนะครับ เป็นไง ต่อเกียร์ไม่ห้อยด้วย โอ เค ไงครับ ลองดูสำหรับลูกค้าที่ใช้ Vios Gen สองนะฮะ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ เนียนนะบอกเลย นะครับ โอเค ก็พีจูนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับโตโยต้าสายเบนซินเท่านั้นนะครับ Vios Yaris Altis Camry นะฮะ รุ่นอื่น นอกเหนือจากนี้ไม่ได้รับนะครับ อ่ะ แล้วก็หลังจากจูนแล้วก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่ สลับเกียร์นะฮะ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะครับ หรือติดตั้งเทอร์โบนะ อ่ะ ก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับคลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะ ก็บวกค่าเดินทางนะครับ ไกลจัดหน่อยก็สักสามพันผมก็ไปแล้วฮะ ถ้าไกลๆนะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ พี จู Remap Honda ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Vios Gen สอง จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ ของเดิมคันเร่งอย่างพุ่งเลย โอเค ขอบคุณครับ